สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY หากพูดถึงเมนูสุดฮิตของคนไทย คงหนีไม่พ้นผัดกระเพราอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้หลายคนอาจจะบอกว่าผัดกระเพราเป็นเมนูสิ้นคิด แต่เชื่อหรือไม่ว่ากระเพรากลับให้คุณค่า และสรรพคุณดีๆกับร่างกายอย่างที่หลายคนคิดไม่ถึง ประเทศอินเดียยกย่องให้กระเพราเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ เป็นยาสามัญประจำบ้านในการรักษาโรค ตำราแพทย์แผนไทยในบ้านเราก็กล่าวถึงสรรพคุณของกระเพราไว้มากมาย หากคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับอาการคลื่นไส้อาเจียน ต้องการขับลมในกระเพาะอาหาร มีอาการแน่นจุกเสียด ต้องการป้องกันโรคไข้หวัด และสรรพคุณดีๆที่คิดไม่ถึงอีกมากมาย วิธีทำชากระเพราไว้ดื่มเองแบบง่ายๆ การเก็บรักษากระเพราไว้รับประทานได้แบบนานๆ ขอบอกว่าอย่าพลาดคลิปนี้อย่างเด็ดขาด ทุกเรื่องราวของกระเพราอัดแน่นอยู่ในคลิปนี้ ไปดูครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เมื่อนึกถึงเมนูยอดนิยมของคนไทย เชื่อว่าเมนูผัดกระเพราต้องอยู่ในใจของใครหลายๆคน ถึงขั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูสิ้นคิด กระเพราเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย และยังสามารถทำเป็นสารพัดเมนูทั้งต้ม ผัด แกง ทอด โดยความที่กระเพรามีกลิ่นเฉพาะตัว บางคนอาจไม่ชอบและอาจเขี่ยทิ้งไว้ข้างจาน แต่รู้หรือไม่ว่ากระเพรามีประโยชน์มากกว่าที่พวกเราคิด คนอินเดียนับถือว่ากระเพราเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อว่าเป็นอวตารของเทพธิดาลักษมี จึงพบเห็นได้ทั่วไปในหมู่บ้านของชาวฮินดู และปลูกกระเพราไว้ตรงกลางของลานบ้าน เพื่อนำมาใช้ในการบูชาเทพเจ้าของชาวฮินดู และใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับรักษาโรคทั่วไปที่เกิดขึ้นตามฤดูกาล หรือแม้แต่ตำราสมุนไพรของไทย ก็บรรยายสรรพคุณของกระเพราเอาไว้ รสฉุนร้อนช่วยในการขับลม แก้สาง แก้ท้องขึ้น จุกเสียดแน่นท้อง แก้อาการปวดท้อง ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยในการบำรุงธาตุเป็นต้น ในต่างประเทศมีการใช้กระเพราในการรักษาโรคกันอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าบ้านเราเสียอีก ยกตัวอย่างเช่น ประเทศอินเดียถือว่ากระเพราช่วยในการรักษาอาการของโรคต่างๆได้มากมาย จัดเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นราชินีแห่งสมุนไพรเลยก็ว่าได้ เริ่มจากประโยชน์ในข้อแรก ใบกระเพรามีสรรพคุณช่วยในการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยใช้ใบกระเพราและยอดสดมาต้มและดื่ม เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ ข้อที่ 2 ใบกระเพรามีสรรพคุณช่วยในการขับลมในกระเพาะอาหาร แก้อาการจุกเสียดแน่นท้องได้ โดยรสฉุนและร้อนช่วยในการขับลมแก้สาง แก้อาการท้องอืด ท้องขึ้น จุกเสียดปวดท้องได้ และยังช่วยในการย่อยอาหารให้ดีขึ้นอีกด้วย ข้อที่ 3 ใบกระเพราช่วยลดระดับไขมันในร่างกาย ลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน กระเพราที่แสนอร่อยแบบนี้ ยังช่วยในการลดระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับผู้ที่มีแนวโน้ม และมีความเสี่ยงจะเกิดโรคเบาหวาน สามารถรับประทานกะเพราเป็นทางเลือกหนึ่งในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ข้อที่ 4 ใบกระเพราช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ เนื่องจากว่ากระเพรามีกลิ่นหอมที่ออกฉุนค่อนข้างแรง และกลิ่นก็จะติดทนนาน พ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายจึงเลือกใช้ใบกระเพราในการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ต่างๆ ข้อที่ 5 ใบกระเพราช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค นอกจากนี้ยังช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการของโรคอื่นๆอีกด้วย ข้อที่ 6 ใบกระเพรามีสรรพคุณช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันไข้หวัด ประโยชน์ข้อนี้ถือได้ว่าเหมาะมากๆครับสำหรับทานกระเพราในช่วงฤดูฝน เพราะเราต้องการทำให้ร่างกายอบอุ่นและแข็งแรงมากที่สุด เพื่อไม่ให้มีโอกาสเกิดโรคไข้หวัดได้ เชื่อว่าหลายๆบ้านปลูกกะเพราเอาไว้หลายต้น นำไปใส่อาหารก็อาจจะไม่หมดครับ ถ้าเกิดว่าเรามีต้นกระเพราหรือว่ามีใบกระเพรามาก เราสามารถนำมาทำเป็นชาไว้ดื่มเพื่อดูแลสุขภาพกันได้ วิธีการทำก็แสนจะง่าย เพียงแค่เด็ดใบกระเพราหรือว่าหักกิ่งมาผึ่งให้แห้ง แต่ไม่ต้องตากแดดนะครับ เพราะอาจจะทำให้แห้งกรอบเกินไป เวลานำมาชงจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของใบกระเพรา หรือใครจะเด็ดใบกระเพราสดๆจากต้นมาชงดื่มก็ได้เช่นกันครับ น้ำชาจะมีกลิ่นหอมแรงกว่าชาแห้ง แต่ที่แนะนำให้ทำชาแบบแห้ง เป็นวิธีหนึ่งที่จะเก็บไว้ได้นาน เหมาะสมในการดื่มมากกว่าแบบสด และเมื่อนำมาทำเป็นชาแบบแห้งแล้ว ทางรสชาติ กลิ่นจะน่าดื่มมากกว่าแบบสดครับ เทคนิคนำเอาใบกระเพรามาทำอย่างไรที่สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือน วิธีนี้คนไทยในต่างประเทศนิยมใช้กันมาก เริ่มจากเด็ดใบกระเพรามาล้างทำความสะอาด จากนั้นพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับ แล้วก็นำใบกระเพราที่ล้างเอาไว้แล้ว ลงไปลวกประมาณ 1 นาที หลังจากนั้นให้ช้อนใบกระเพราขึ้นมาน็อกน้ำเย็นทันที เพื่อคงความเขียวสดของใบกระเพรา ขั้นตอนต่อมานำเอาใบกระเพรามาบีบน้ำออก แล้วปั้นให้เป็นลูกบอลกลมๆ ใส่ลงไปในถุงซิปล็อกแบบ food grade แล้วจุ่มน้ำไล่อากาศออก รีดซิปปิดปากถุงให้สนิท นำไปเก็บในช่องแช่ฟิตของตู้เย็นได้เลย เมื่อต้องการใช้ก็แบ่งมาเป็นลูกๆ แช่น้ำให้น้ำแข็งละลาย หลังจากนั้นก็นำไปใช้ได้ตามปกติ รู้ประโยชน์แบบนี้แล้ว ใครที่เคยเขี่ยกระเพราไว้ข้างจาน ต้องเปลี่ยนใจอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ข้างๆบ้านของท่านปลูกกะเพราไว้บ้างหรือเปล่า หรือว่านำกะเพรามาทำเป็นอาหารอะไรที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ และก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย มาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ